เคยไหมคะ ที่ในความฝัน จู่ๆคุณก็พบว่าตัวเองกำลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ไม่ใช่หนีคน ไม่ใช่หนีผี แต่กลับเป็นฝูงซอมบี้ที่ไร้ซึ่งชีวิตจิตใจกำลังมุ่งตรงเข้ามาหาคุณ แค่คิดตามก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะคะ ความฝันเห็นซอมบี้แบบนี้มันช่างดูน่ากลัว และเป็นฝันร้ายซะเหลือเกิน แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ภายใต้ความน่าสะพรึงกลัวนั้น มันมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ และอาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปก็ได้ค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปถอดรหัสความฝันสุดระทึกนี้กัน แบบเจาะลึกทุกแง่มุม ดูจบคลิปนี้ คลิปเดียว รับรองว่าเข้าใจกระจ่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ซอมบี้ในทางสัญลักษณ์แล้ว ไม่ใช่แค่ผีดิบในหนังนะคะ แต่มันคือตัวแทนของความรู้สึกสูญเสียตัวตน สภาวะที่เหนื่อยล้าหมดไฟ หรือการถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอก จนรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีชีวิตชีวา มันคือกระจกที่สะท้อนว่า ในชีวิตจริงของคุณตอนนี้ อาจกำลังรู้สึกเหมือนถูกกัดกิน ด้วยความเครียด ปัญหา หรือภาระความรับผิดชอบที่หนักอึ้งอยู่หรือเปล่า แต่ข่าวดีก็คือ ตามตำราทำนายฝันของไทยเรา มักจะเชื่อกันว่า ฝันร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ การฝันเห็นสิ่งที่น่ากลัว หรือน่าสยดสยองอย่างซอมบี้ โดยรวมแล้วจึงมักถูกตีความเป็นลางดีที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เราเตรียมตัวรับมือกับปัญหา เพื่อที่จะได้พบกับความสำเร็จ หรือโชคลาภในภายหลังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ลักษณะของความฝันที่แตกต่างกัน มันให้คำทำนายที่ต่างกันไปยังไงบ้าง ถ้าฝันว่ากำลังวิ่งหนีฝูงซอมบี้ แบบนี้ชัดเลยค่ะ แปลว่าในชีวิตจริง คุณกำลังพยายามหลีกหนีจากปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตก ถ้าในฝันคุณหนีรอดได้สำเร็จ ก็ทายว่าจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ในที่สุดค่ะ แต่ถ้าโดนจับได้ซะก่อน อาจจะต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับปัญหานั้นตรงๆ ถึงจะแก้ไขได้นะคะ ถ้าฝันว่ากำลังต่อสู้กับซอมบี้ โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นฝันที่ดีมากๆเลยค่ะ มันหมายความว่าคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามา และแน่นอนว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ถ้าฝันว่าตัวเองกลายเป็นซอมบี้ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ มันสะท้อนว่าคุณอาจจะกำลังรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตประจำวันมันซ้ำซากจำเจ เหมือนทำอะไรไปตามความเคยชิน หรืออาจจะกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ถูกคนรอบข้าง กดดันให้ทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองค่ะ เป็นฝันที่เตือนให้เรากลับมาทบทวน และดูแลจิตใจตัวเองนะคะ ถ้าฝันว่าเห็นคนรู้จักกลายเป็นซอมบี้ หากคนที่คุณเห็นเป็นซอมบี้คือคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แฟน หรือคนในครอบครัว อาจหมายถึงคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเริ่มจืดจางลง ขาดการสื่อสารที่ดีต่อกัน หรือคุณอาจจะกำลังมีเรื่องขัดแย้งในใจกับคนคนนั้นอยู่ก็ได้ค่ะ แล้วความฝันเห็นซอมบี้นี้ มันส่งผลกระทบกับชีวิตในแต่ละด้านของเรายังไงบ้างนะ มาดูกันค่ะ ด้านความรักสำหรับคนโสด อาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการตามหาความรัก หรืออาจมีคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ วนเวียนกลับมาให้รู้สึกแย่ แต่ตามหลักฝันร้ายกลายเป็นดี นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่า หลังจากที่คุณผ่านช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าไปได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะสำหรับคนมีคู่ เป็นสัญญาณเตือนว่า ความสัมพันธ์อาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงซอมบี้ คือจืดชืด น่าเบื่อ ขาดการใส่ใจซึ่งกันและกัน ถึงเวลาที่ต้องหันหน้าคุยกัน เติมความหวานให้กันและกัน ก่อนที่ปัญหาจะลุกลามไปมากกว่านี้นะคะ ด้านการงานการเงิน ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ คุณอาจจะกำลังอยู่ในสภาวะเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟจากการทำงาน งานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน หรืออาจจะต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานที่คอยบั่นทอนพลังงาน หรือที่เราเรียกกันว่า Energy Vampire นั่นเอง แต่ในแง่ดีคือ หลังจากที่คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน โชคลาภหรือความสำเร็จในโปรเจกต์ที่ทำอยู่ค่ะ ด้านสุขภาพ ร่างกายกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยขั้นสุดเลยค่ะ ว่าคุณใช้พลังงานชีวิตเยอะเกินไปแล้ว ทั้งร่างกายและจิตใจต้องการการพักผ่อนอย่างจริงจัง อย่าโหมงานหนักจนลืมดูแลตัวเองนะคะ ฝันนี้มาเตือนให้คุณหันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นค่ะ และก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย เลขเด็ดจากการฝันสำหรับการฝันเห็นซอมบี้ ตามตำราได้ให้เลขไว้ดังนี้ค่ะ เลขเด่น 0 7 เลขรอง 4 8 เลขชุดแนะนำ 07 47 704 708 447 ทีนี้สำหรับใครที่ฝันแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เรามีวิธีแก้เคล็ดง่ายๆมาฝากค่ะ ตื่นเช้ามาให้รีบไปเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วเล่าเรื่องราวฝันร้ายทั้งหมดลงในโถส้วม จากนั้นกดชักโครกทิ้งไปเลย เป็นการแก้เคล็ดให้เรื่องร้ายร้ายไหลผ่านไปกับสายน้ำ หรือจะเล่าให้ต้นไม้ใหญ่ฟังก็ได้เช่นกันค่ะ และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ก็หาเวลาไปทำบุญ ทำสังฆทาน เพื่อความสบายใจ และอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ส่วนใครที่มองว่าฝันนี้เป็นลางดี อยากเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้น ก็ขอแนะนำให้ เปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้เป็นพลังค่ะ ลุกขึ้นมาจัดการงานที่คั่งค้างให้เสร็จสิ้น จัดโต๊ะทำงานใหม่ให้มีพลังบวก หรือหาเวลาไปออกกำลังกายเพื่อเรียกความสดชื่นกลับคืนมา เมื่อเราพร้อม โชคดีก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองค่ะ สรุปแล้ว การฝันเห็นซอมบี้ ก็เหมือนเป็นเสียงกระซิบจากจิตใต้สำนึกของเรา ที่กำลังบอกว่า เธอเหนื่อยเกินไปแล้วนะ เธอกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองหรือเปล่า มันคือสัญญาณเตือนให้เราหันกลับมาดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้ปัญหาหรือความเครียดต่างๆ เข้ามาแทะเล็มพลังชีวิตของเรา จนกลายเป็นซอมบี้ในชีวิตจริงนะคะ จงเป็นผู้ที่ควบคุมชีวิตของตัวเอง ต่อสู้กับปัญหา แล้วคว้าชัยชนะมาให้ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยฝันเห็นซอมบี้กันบ้างไหมคะ ในฝันเจอสถานการณ์แบบไหน แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับครั้งหน้า อยากให้เรามาถอดรหัสความฝันเรื่องอะไรอีก ก็บอกกันมาได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการทำนายฝันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ